ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยและก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน แนวทางมาประจำด้วยก็ขอบคุณอย่างมากเลย ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 16 สิงหาคม เราก็ไปชมกันเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง10 บน ฝากมา5ตัว0 2 3 5 6 0 2 3 5 6อดีตที่แล้ว3 5 6 8 9แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา2 0 3 5 6ต่อมาเจ้านี้เลยก็เป็นแนวทาง10หน่วยบน8967และก็ฝากมาคู่95 56 95 56แนวทาง10 945หน่วย560ต่อมาใบนี้เลย คูณเพชรฝากมาเต็มล่าง5ตัว5เต็ม เจ้าของแนวทางก็ฝากมา6 7 2 4 5 6 7 2 4 5ฝากมา5ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาเจ้านี้เลย เด่นล่าง เจ้าวันชัยก็ฝากมา50 51 54 55 56 59นะ ฝากมา6คู่ เป็นแนวทางเน้น51 56และก็59ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง ตัวเดียว บอมบูนอดีตที่แล้วก็ฝากมา5แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา7 1ตัว ก็ ฝากมาแนวทางรอสอนอ ต่อมาเจ้านี้ครับท่านวันชัย ฝากมาวิ่งล่าง5และก็ฝากมา50 51 54 55 56 59ฝากมา6คู่เป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน ระเด่น ฝากมาแนวทาง10ล่าง ฝากมา6 7 8 9 6 7 8 9ฝากมา4ตัว แนวทาง10ล่าง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาครับท่าน เจ้านี้แนวทาง10บน ฝากมา5 7 8 9 0 2 3 5 7 8 9 0 2 3ฝากมา7ตัว ก็เป็นแนวทางของ K13 ต่อมาใบนี้ครับแต้ม10หน่วย บน ฝากมาเต็ม1เต็ม4เต็ม5เต็ม6เต็ม7เต็ม8เต็ม0ฝากมา7ตัว7เต็ม ต่อมาเจ้านี้เลยก็เป็นอดีตเก่าที่แล้ว เป็นแนวทางของตา อดีตที่แล้วก็ผ่าน ในตอนใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้ว72 07 52 70 ฝากมา4คู่ เป็นแนวทางคู่ล่าง ต่อมาครับเจ้านี้ ละอองฝน ฝากมาหลายชุดนะท่าน เคปหน้าจอได้นะ ชุด3ตัว ชุด2ตัวนะท่านเคปหน้าจอได้ ต่อมาเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางของละอองฝน ฝากมาในทาง3ตัว4 6 4 6 4 4 9 4 4 5 1 2 8 5 2 1 5 4 5 2 1 4 9 7 4 2 2 1 4 4 6 1 1 4 9แล้วก็ชุด2ตัวด้วยครับท่าน ละอองฝนมีหลายชุดนะต่อมาเจ้านี่เลย ฝากมา63 65 67 68 163 863 165 865 167 867 368และก็468ก็ฝากมา เป็นแนวทางอีกหนึ่งใบด้วยต่อมาเจ้านี้ เต็มรสนสุบโชต ฝากมา เต็ม1เต็ม2เต็ม3เต็ม4เต็ม5เต็ม6เต็ม7เต็ม9ต่อมาครับ อุดมธัญญาหาร327 093 2793คู่ล่าง6668ก็ขอบคุณมากเลย ต่อมาเจ้านี้แก้ สน.บนนะ345 345 อดีตที่แล้วก็3 4 5แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา3 4 5โกเก๋โกเกโกเก๋ สน.บนต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยวีว่าวิ่งบน ฝากมา6 7 6 7เน้น6นะ ฝากมา2ตัวเน้น1ตัว ยังไงก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ถ้าผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย